สวัสดีค่ะ Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ <laughs> วันจันทร์ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะคะแม่บ้านเริ่มงานทุ่มครึ่ง ตอนนี้ขับรถมาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ เป็น care home เนาะเพราะว่าพรุ่งนี้นะคะจะเป็นไม่ใช่พรุ่งนี้เว้ยวันพุธนะคะ วันพุธเป็นคืนสุดท้ายสิได้เฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาล <laughs> คัน DBS เขาหันได้โซยเอาเขาหันได้ส่งมาให้หรือจั่งซั้นจั่งซี้หรือทาง NHS เขาหันได้เฮ็ดให้แม่บ้านแม่บ้านก็บ่สามารถสิกลับไปเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลได้นะคะ อันคำว่า DBS ก็คล้ายๆว่าเช็กประวัตินี่ล่ะ แต่ว่าก็เป็นความผิดพลาดของแม่บ้านเองนี่ล่ะที่ลืมส่งเอกสาร backup ไปให้เขาแบบว่ากรอกฟอร์มอยู่แต่ว่าลืมส่งฟอร์มแล้วพัดลืมกรอกเอกสารแบบว่าตอนนั้นพ่อกับแม่ก็มาก็เลยลืมว่ามันแล้วแล้วจั่งซี้นะบาดพอนี้แล้วอู้ยตายเลยโทรหาเขาเขาก็เลยบอกว่าอันนี้นะเอาแม่บ้านก็เลยเอ้าบ่เป็นหยังเป็นบทเรียนนะคะ <laughs> ดีแน่นี่อ้ายดีหน่อยที่มีงานที่สองรองรับนะคะไม่ซั้นก็แม่นอ้างว้างอ้าเวเลยว่าซั่นดอก <laughs> ตอนนี้เราก็มาที่ Care Home นะคะ เป็น one to one นะคะบ่ได้เฮ็ดตามบ้านนะคะเฮ็ดเป็นอยู่ใน Care Home จั่งซี้นะหม้องนี้ก็หม้องนี้ Care Home หม้องนี้เป็น Care Home ครั้งที่สองนะคะคืนนี้คืนที่สองที่สิได้มาเฮ็ดเพราะคืนแรกเฮ็ดอาทิตย์ที่แล้วจั่งซี้นะเป็นคืนแรกที่ได้มาทำความรู้จักยาย แต่ว่าเขาแม่บ้านเขาบ่อันนี้แหมแบบ staff เนาะแบบว่าห้องยายเลาอยู่ชั้นสองบาดนี้เขาพาแม่บ้านขึ้นไปทางลิฟต์บัดเขาบ่บอกแม่บ้านว่าทางนี้แบบยากจั่งซี้นะแต่ว่าบ่ขนาดแม่บ้านบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมาเฮ็ดอยู่ care home นี่ฉันบ่รู้จักก็บ่แนะนำเฮาเดะว่าอั่นทางหนีไฟอยู่หม้องใดคันเกิด fire alarm จั่งซั้นจั่งซี้ให้ย่างมาหม้องหั้นแบบแนะนำก็แป๊บเดียวเดะบ่ได้ยากเลยเดะนี่ล่ะ ถ้าฉันได้เป็น manager นะ <laughs> ฉันจะทำให้มันเรียบร้อยทุกอย่างเลย ฉันจะสั่งพนักงานนี่ถ้าใครไม่ introduction introduce บ่แนะนำจั่งซั้นจั่งซี้ดีๆนี่สิ นี่เลยว่าซั่นเนาะ <laughs> ก็สบายสบายอยู่นะคะก็คือว่าล่ะก็มีที่แม่บ้านเบิ่งนี่แม่บ้านเห็นมีอยู่32ห้องก็ประมาณว่า32 residential เนาะคล้ายๆว่ามีอยู่32คนสำหรับคนแก่ที่อยู่ care home หม้องนี้นะ หม่องนี้แม่บ้านเห็นก็รู้สึกว่า เออ แปลกกว่าหม่องอื่น ที่ว่าแปลกคือว่ารู้สึกว่าเป็นคล้ายๆ คือจั่งห้องพัก เพราะว่ามีตู้เย็น มีตู้เย็นอยู่ในห้อง ห้องน้ำอยู่ในโตก็ดี ดี ดี หม่องนี้แม่บ้านมัก มักคือว่ามีห้องน้ำในโต ทุกห้องสิมีห้องน้ำในโต แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า มีซิงค์พร้อม มีซิงค์ ทุกห้องก็มีซิงค์อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าหม่องนี้หม่องหนึ่งมีตู้เย็นน้อยอยู่ในห้องนำจั่งซี้นะ พู้นล่ะ แม่บ้านเหลืออีกจัก 10 นาที แม่บ้านค่อยสิไปเคาะประตูเอิ้นเขา เพราะว่าแม่บ้านเริ่มงานทุ่มครึ่งนะ มันก็บ่ได้อิน มันขึ้นไปก็บ่ได้ใช้เวลาหยังโดนดอกในการ hand over จั่งซี้นะ ประมาณว่าบอกว่า คล้ายๆ ว่าคนป่วย คนแก่เฮา ยายที่เฮาไปดูแลนี่ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่ activity หรือ behavior เป็นจั่งใด จั่งซั้นจั่งซี้นะ เฮาก็สิได้ hand over บอกกันถูก แต่ว่าก็อีก แม่บ้านก็สิไปอีกจัก 10 นาทีก่อนจั่งซี้ล่ะ แม่บ้านสิให้เขาเลิกก่อนจั่งซี้นะ นี่นะคะ กับพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เป็นวันเกิดแมทธิวนะคะ 14 ปี 14 ปีเต็ม แต่ว่าก็บ่ได้จัดงานอิหยังนะคะ สิจัดร่วมกันกับแม่ แมทธิวสิจัดงานวันเกิดร่วมกับแม่บ้านวันเสาร์สิฮอดนะคะ เพราะว่าวันเสาร์สิฮอดนี่ก็เป็นวันเกิดแม่บ้าน คือเกิดต่อๆ กันมานะคะ โซฟีวันที่ 28 แมทธิววันที่ 28 กันยา แมทธิววันที่ 4 แม่บ้านวันที่ 8 นะคะ มันต่อๆ กัน คำว่าจัดงานวันเกิดก็บ่ได้จัดเลี้ยงเพื่อนอิหยังหรอกค่ะ ก็คืออยู่ในครอบครัวนั่นล่ะ ก็คือจั่งเห็นนั่นล่ะ ก็สิมีอยู่ แมทธิวเพิ่นอยากเอาหมู่มา sleeping over จั่งซี้นะ อยากมาหาหมู่มาเล่นอยู่บ้าน ก็ให้หลังจากผ่านวันเกิดเฮาซะก่อนจั่งซี้นะ ค่อยชวนหมู่มาก็ได้ เพราะว่าเขาเว้าแล้วแม่บ้านก็โอเคตกลงอยู่ ก็คือจั่งคำว่าสิจัดงานวันเกิดร่วมกับแม่บ้าน ก็คือจั่งเฮาสิสั่ง take away มากินอยู่บ้านจั่งซี้นะ แต่ว่าวันเสาร์นี่เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินพิซซ่า แม่บ้านก็เลยสิสั่งของโดมิโน ใช่บ่ โดมิโนพิซซ่า ก็เลยสิสั่งมา take away มากิน ธรรมดาลางเทื่อก็สิกิน Chinese take away จั่งซี้นะ แต่ว่าเปลี่ยนใหม่ <laughs> ก็สิเป่าเค้ก แล้วก็กินข้าวนำกันอยู่ในบ้าน แล้วก็นอนเบิ่งหนังเท่านั้นล่ะค่ะ ก็เงียบๆ จั่งซี้ล่ะ ของแม่บ้าน แม่บ้านก็มักส่ำนี้ บ่ได้จัดงานวันเกิด โดนแล้วแม่บ้านจัดเทื่อสุดท้ายงานวันเกิดเจ้าของแม่บ้านจัดตอนอายุ 30 <laughs> ตอนอายุ 30 ปีพ่อบ้านเลาบ่อยู่แล้วแม่บ้านเลยจัด แต่ว่าคันส่ำตอน 40 ปี ตอนแม่บ้านอายุ 40 แม่บ้านก็บ่ได้จัดอิหยังนะ แต่ว่าย่าเลามา ย่าเลามา เพราะมันเป็น 40 ปีนะ ย่าเลาก็ลงมาเบิ่ง เลาก็ลงมาหา แล้วก็เฮาก็ไปกินข้าวนำกันจั่งซี้นะ ก็เท่านั้นล่ะ แล้วก็นี่ล่ะความสุขก็คืออยู่ในครอบครัวนี่ บ่ได้หาว่าแต่นี่ดอก แม่บ้านก็ส่ำนี่ล่ะ <laughs> งานวันเกิดแม่บ้าน ว่าสินัดหมู่ไปดื่มไปกินก็คาขี้คร้าน คายาก คาเมื่อย บ่ต้องหาแต่วันเกิดดอก ถ้ากินยามใดอยากไปก็ค่อยไป อ้าว มันเริ่มมืดแล้วนะคะ ที่ไฟส่องมานี่คือไฟส่องอยู่อาคารนะคะ เลยส่องมาเห็นหน้าแม่บ้านซื่อๆ ธรรมดามันก็นี่ ข้างนอกก็เริ่มมืดจั่งซี้นะคะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้สาวร้อยเอ็ดนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ ชีวิตที่อังกฤษ ชีวิตต่างแดน ชีวิตต้องสู้ค่ะ ชีวิตครอบครัว <laughs> ขอมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ